สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกะทิก็จะมาสอนวิธีการทำสติกเกอร์นั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แอปที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็นแอป Sticker Market นะคะ จะเป็นแอปที่เราใช้ทำสติกเกอร์ พอเรากดไปใน Sticker Market แล้วเราก็จะกดตรงบวกค่ะ แล้วก็เขียนชื่อของเราตรง title เลยค่ะ ถ้าเราไม่เขียนชื่อเรากดออกไปก่อนเลย มันก็จะมี title ว่า my sticker นะคะ แต่ถ้าเราเขียนก็จะบอกว่าชื่อเราเป็นอะไรค่ะกะทินะคะก็จะเขียนชื่อว่า Kate เว้นวรรค02ค่ะ แล้วก็กด done แล้วก็กดบวกตรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็กด use existing pictures ค่ะ กดไปที่สิ่งแบบเราถ่ายรูปหรือแบบแอปอะไรต่างๆนี้ก็จะแบบมีรูปในไลน์นะคะ นี่ก็จะเอารูป ตรงนี้กะทิจะทำสองแบบนะคะ รูปไหนดีกะทินะคะก็จะรูปนี้ค่ะ และเราก็กดไปเฟรมต่อมากะทิเดี๋ยวอันที่สองนี้ก็จะโชว์วิธีการทำ Auto Trim นะคะ แต่ตอนนี้เรามาทำเฟรมกันก่อนค่ะ โอเค พอเรากดไปที่เฟรมแล้ว มันก็จะมีกรอบต่างๆให้เลือก ถ้าใครเนี่ยนะคะ ไม่มีกรอบที่อยากได้ ก็กดที่ Add ค่ะ แต่นี่กะทิคือดาวน์โหลดหมดแล้วทุกคนเห็นนะคะกะทิก็เลยมีทุกอย่างไม่ต้องไปกดบวกนะคะ แล้ววันนี้กะทินะคะก็จะไปใส่กรอบของกะทิเลยค่ะ กรอบของกะทินะคะอันนี้ก็จะหาสวยๆกะทิมีแล้วค่ะทุกคนของดีก็จะเป็นโนนี่เลย ก็แบบนี้นะคะโนแล้วกะทิก็กดแบบนี้เลย ประมาณนี้ค่ะของกะทิแล้วกะทิก็กดคำว่า next ข้างบนค่ะ กด next นะคะ แล้วก็กด next อีก ตรงนี้นะคะเราก็สามารถใส่สติ๊กเกอร์ สามารถวาดรูป สามารถกด text ใส่ฟิลเตอร์อะไรต่างๆได้นะคะ แต่กะทิไม่ใส่กะทิก็เลยจะต้องกด next และนี่เลยค่ะ ถ้าเราคิดว่ามันสวยแล้วเราก็ ก็สามารถกด save save สองรอบนะคะมันจะขึ้น เขาบอกเขาว่า เราต้องทำ8สติ๊กเกอร์ครบก่อนถึงเราจะสามารถลงขายได้นะคะ เราสามารถทำมากกว่า 8 สติ๊กเกอร์ เราสามารถทำ40 สติ๊กเกอร์ค่ะ มากกว่า 40 สติ๊กเกอร์ไม่ได้นะคะ และกะทิก็จะสอนอีกแบบหนึ่งค่ะ กดก็กดบวก แล้วก็กด use existing pictures เหมือนเดิมค่ะกะทินะคะก็จะใช้ ลาย camera แล้ว นี่ก็จะ กะทินะคะก็จะใส่ อุ้ยกะทิมือแล้ว ทีนะคะ ก็จะใส่ อันนี้นะคะกะทิก็จะกดไปที่ Auto Trim เลย กดปักโอเค แล้วเราก็จะต้องวาดนะคะ ต้องให้มันเหมือนกันด้วย แต่เราสามารถกดปุ่มเข้าใน แบบ นี้ได้นะคะ ก็ตั้งใจหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจรอบหน้าเราก็สามารถทำใหม่ได้นะ ไม่ใช่รอบหมายถึงว่า ถ้าเรากด next มันก็จะแบบว่า มีแบบ eraser restore อะไรแบบนั้นค่ะ กด next แล้วเนาะ เห็นปะคะก็จะมี eraser มีการแบบให้ eraser มากหรือน้อยก็ กดปุ่มข้างบนให้ restore back แล้วก็มีปุ่ม restore ค่ะ เช่นเราอยากได้อันนี้กลับมาแล้วก็กดกลับมา นี่ โอเค กะทินะคะก็จะ ลบตรงสีขาวๆตรงนี้หน่อยก็จะกดเข้าข้างในเพราะเดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นนะคะ ขึ้นด้านที่ใกล้ที่สุดเลย อุ๊ย เรานะคะก็อย่าแบบว่ากดแรงหน่อย ไม่อย่าหมายถึงว่า เราต้องตั้งใจทำเนาะ ไม่งั้นของมันก็จะพังง่าย แล้วก็ต้องปล่อยใหม่ไม่งั้นเราก็ต้อง restore restore ใหม่ โอเค ก็ทำสีขาวอีกตรงนี้แล้วก็เสร็จแล้ว โอเค กะทินะคะก็จะเสร็จแล้วกะทิก็กด next อีก นี่ค่ะ next ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ Merry Christmas X Christmas Xmas X ก็จะมาแบบ Christmas นะคะ Merry X Christmas ก็กด Save แล้วเราก็เสร็จแล้วค่ะนี้นะคะ ประมาณนี้กะทิก็จะสอนอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือถ้าเราไม่ชอบรูปนี้เราอยากได้รูปคริสต์มาสไปอยู่ด้านหน้า อยากให้มันมีโชว์อยู่ด้านหน้า แล้วก็กดมาตรงรูป no ค่ะ แล้วก็กดอันนี้เขาก็เขียนว่า choose main image แล้วก็เลือกเลยค่ะ เราไม่อยากให้ no อยู่ข้างหน้าเราอยากให้สติ๊กเกอร์ไหนอยู่กะทิอยากให้ Merry Christmas กะทิก็กด Merry Christmas ถ้าเรากดออกเลยมันก็จะไม่เป็นแล้วต้องกด แล้วก็ save ค่ะ ประมาณนี้นะคะแล้ววันนี้กะทิก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ